พิธีทางคณะสงฆ์ ประมาณเที่ยงเฮาก็น่าสิแล้วเบิดมื้อนี้ ว่าน่าสิเกินเที่ยงเฮาก็น่าสิแล้วเบิดส่วนคณะสารพันยาเด้อคณะใดอยากร้องกะ คนละเอาช่วงทอดเทียนแล้วเฮาจังร้องเพราะว่าในช่วงพักเช้านี้เฮาก็สิมีกิจกรรม มีกิจกรรมอาจสิมี มอบตาตั้งแล้ว ถวายเครื่องไทยธรรมแล้วครูบาอาจารย์หรือว่าญาติโยมเพิ่นห้าเทื่อเพิ่นอยากผูกแขน อยากผูกแขนพระปลัดเพิ่น อยากผูกแขนพระปลัดเพิ่นก็สิ ให้โอกาสให้เวลาได้ผูกแขนอยู่ประมาณจะครึ่งชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงหนึ่ง ช่วงนี้ก็ใกล้ได้เวลาเนาะใกล้จะได้เวลาตามกำหนดการที่ ที่เราได้กำหนดเวลาไว้ ก็คือ เริ่มจาก8 นาฬิกาเราก็เริ่มรับลงทะเบียน ต้นเทียนจากหมู่บ้านต่างๆที่ ได้เดินทางมาร่วม ทอดเทียนสืบสานประเพณี คณะคุณเรียนเชิญเจริญพรมาถ่ายรูปน้ำเพิ่นเนี่ย
ทุกท่านนะครับเรียนเชิญข้างในนะครับ ก่อนอื่นต้องไหว้พระรับศีลซะก่อน
คือตัดหน้าจอด้วยเหรอ
มินานสกาเลนะ ทังพุทธังอภิปุชยามา อิมินา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อนุญาตครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยา
พระสุรศักดิ์ สุนทโร วัดสะแก้ว อันนี้เป็นเลขา ตำบลบ้านโป่ง เลขาเจ้าคณะตำบลบ้านโป่ง วันนี้ก็จะได้แต่งตั้งเป็น พ
พ่อตาพระสมุ
ระสมุ
ไป พอผู้ไล่ไปซื้ออันนั้นมาเห็นนายกเนี่ยตั้งอยู่โต๊ะ
พระประสิทธิ์ ปภากโร วัดสว่างทุ่งมน
อยู่หนานายก
ขอนแก่น
ถือมาไป
วันนี้ก็จะได้ แต่งตั้งเป็น
มาพี่
พระปลัด
เอามาเก่าเฮา
สันเด ครับ
กับนายก กับนายก
นายกพิพัฒน์
ขบวนละ
จันทบัวรา
เอาสักการะ
เข้าสักการะ เจ้าคณะ อำเภอ
ผู้ไล่เอาไป แล้วก็อย่างที่ต่อไปอ่านตาตั้ง
หลังจาก คารวะครูบาอาจารย์แล้วเราก็จะร่วมกันเข้าสู่วิธีแต่งตั้ง โดยทางราชการเรา ได้เป็นผู้มาอ่าน ใบตาตั้ง แต่งตั้ง พระปลัด กับพระสมุ เชิญครับรองนายก
อ่านตาตั้งต่อเลย เนี่ยนายกอ่าน ก็หน่อยออกมาถือ
ให้พ่อน้อยมาถือก็ได้
ตามมันแรกเลย มาทางนี้นะ มาทางนี้ พัดไปนี่ครับพ่อ
คนไปปิ้นหนาวมาเนี่ยพ่อหน่อย ดี ดีโอ้ยเหม็นดีอ่ะ
ตัวซื้อต้องซื้อไหม
โอ้ยอ่านไม่หันตีตัวนี้ อ่านไม่หันได้ตี โอ้ย
โอ้ยเอาตัวไหนปั่นเนาะ
ตราตั้งฐานานุกรม อำนาจตามความในข้อ 19 แห่งกฎหมายเถรสมาคมฉบับที่ 24 ในวงเล็บ พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกความตาม ความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 โดยอนุมัติของคณะใหญ่ คณะ โล เจ้าคณะใหญ่หน ตะวันออกเจ้าคณะ
เอาไม้คือเป็นใส่ไม้
แต่งตั้งให้ พระครูสถิตธรรมนาถ วัดป่าคำอ้อตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ ตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุ ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้3รูปนั้น จึงตั้งให้พระอธิการเจตริน ฉายา จิรวัฒโน นามสกุลวงหนองแวง อายุ 33 พรรษา 5 วิทยาฐานะ นักธรรมชั้นเอก ประโยค 1 ถึง 2 ปบส วัดราชสามัคคีธรรมตำบลบ้านโปร่ง อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระปลัด ในวงเล็บ ฐานานุกรมเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุ ขอให้พระปลัดเจตรินฉายาจิรวัฒโน นามสกุลวงหนองแวง จงปฏิบัติตนให้สมควรแก่ฐานานุกรม รับภาระ ธุระพระพุทธศาสนาโดยสมควรแก่กำลัง เว้นการที่ควรเว้นประพฤติการที่ควรประพฤติ ปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุกรม ขอจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขภละ ปฏิภาณคุณสารสิริสวัสดิ์งอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจเทอญ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 7 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 พระครูสถิตธรรมนาถเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุ
ประทับ ต่อไปเลยที่สองเลย อ่านที่สองต่อเลย
ตราตั้งฐานานุกรม อาศัยอำนาจตามความในข้อ 19 แห่งกฎเถรสมาคมฉบับที่ 24 ในวงเล็บ พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 โดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าคณะภาค 8 ได้แต่งตั้งให้พระครู สถิตธรรมนาถวัดป่าคำอ้อ ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุ ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 3 รูปนั้น จึงตั้งให้พระประสิทธิ์ฉายาประภากโร นามสกุลนามวิเศษ อายุ 35 พรรษา 6 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก วัดสว่างทุ่งมน ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระใบฎีกา ในวงเล็บฐานานุกรมเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุ ขอให้พระใบฎีกาประสิทธิ์ฉายาประภากโร นามสกุลนามวิเศษ จงปฏิบัติตนให้สมควรแก่ฐานานุกรม รับภาระธุระพระพุทธศาสนา โดยสมควรแก่กำลัง เว้นการที่ควรเว้น ประพฤติการที่ควรประพฤติ ปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุกรม ขอจงเจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสาร สิริสวัสดิ์งอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจเทอญ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 7 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 พระครูสถิตธรรมนาถเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุ
ครับตาม
ประทับตาประจำตำแหน่ง ตราตั้งฐานานุกรม อาศัยอำนาจตามความในข้อ 19 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 โดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าคณะภาค 8 ได้แต่งตั้งให้พระครูสถิตธรรมนาถวัดป่าคำอ้อตำบลศรีธาตุอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 3 รูปนั้น จึงแต่งตั้งให้พระสุรศักดิ์ฉายาสุนทโรนามสกุลวัฒนกุลอายุ 32 พรรษา 5 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก ปวส.วัดสระแก้วตำบลบ้านโปร่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระสมุ ฐานานุกรมเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุขอให้พระสมุสุรศักดิ์ฉายาสุนทโรนามสกุลวัฒนกุลจงปฏิบัติตนให้สมควรแก่ฐานานุกรมรับภาระธุระพระพุทธศาสนาโดยสมควรแก่กำลังเว้นการที่ควรเว้นประพฤติการที่ควรประพฤติปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุกรมขอจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะ พละปฏิภาณคุณสารสิริสวัสดิ์งอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจเตือนทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 7 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 พระครูสถิตธรรมนาถเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุประทับตราประจำตำแหน่ง
ไม่อาจารย์จ้อย หมดแล้ว เขาพูดถือ ท่านนายก
อันนี้ครับ
คนถืออันนี้ตาตั้งไป
อันยกอันนี้ไปให้เพิ่น ส่ง
ระวังหน่อย ถือเอาสัมผัสนะ
ครับถือตะพัด ครับ
เขาพูดต่อไปเอาอันไหนถวายให้ ไป
นิมนต์ พระปลัดเจตริน
เดี๋ยวออกมา
ศิลวัฒโน เจ้าวาดราชนิคม รับไปตาตั้ง พัดมาพี่ก่อน ถ่ายรูป ไปทางไหนพุ่นทางกล่อง
สยันโต โพธิยามุเรสกยานังนันติวัตโน วังตะวังวิชโยโห อิจยาสุจยมังคะอปลาจิต
นิมนต์พระสุรศักดิ์
ปัล ลังเกสีเสปตวิภุคะ อภิเสเกสัพพพุทธานังอา ป โต ปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปภา
ไปติดตาม
สุโห ทิตังสุขโน สุโมโห โต จะสุยิน
พูดต่อไปครับพระสุรศักดิ์
พระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจา
พระสมุ
มังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิ เตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตเท ป ทาคิเน
ลำดับต่อไป คุณพ่อเกษมวัฒนกุล คุณพ่อสมจิตชัยคำ คุณพ่อนิยมสุวรรณศาลา คุณพ่อสมรโยธาธร ขออ่านอีกครั้งนะครับ แม่คู่แพ่งศรีพนาพนม แม่คู่ท่องใบพ่วงปากกา แม่คู่ไพบูลย์หอมอม แม่ศรีดาชัยคำ แม่อินตราพึกษาสิทธิ์คุณปิยวรกิจผู้ทัดหมากเสียต้อย คุณพ่อสมจิตชัยคำคุณพ่อนิยมสุวรรณศาลาคุณพ่อสมรโยธาธร ครับมีรายชื่อ ขอ เรียนเชิญ ให้ครบก่อนเดี๋ยวพอได้รูป ถวายพร้อมกันงามๆเด้อ จะได้ออกกองงามๆ พร้อมกัน สาธุ มีเพิ่มอีกสามรายชื่อ คุณแม่เพ็ญพฤกษาสิทธิ์ ร้านศรีธาตุแก่นเจริญ บอกเลย ครับ ต่อไปถวายไทย เอา ต่อไป คณะสงฆ์ร่วมกันถวายปัจจัย แก่เจ้าคณะอำเภอ โดยพระปลัดเจตรินบุ้ยเป็นปลัดแล้วได้บ่ พระปลัดเจตรินวัฒโน ถวายผู้เดียวเลย เอาคนละซอง ต่อไป คณะศรัทธาญาติโยมร่วมกันถวาย เครื่องไทยธรรม แก่คณะสงฆ์อาจารย์ ให้เตรียมรายชื่อดังนี้เนาะ อันนี้คณะศรัทธาญาติโยมจาก บ้านป่าบัวแดง มารวมกัน ถวายเครื่องไทยธรรม แก่คณะสงฆ์แก่ครูบาอาจารย์ที่มา ร่วมมุทิกาจิตแต่งตั้งฐานะให้ลูกให้หลาน ให้เจเลยเจลุก ไปถวายคณะสงฆ์เลย มาพร้อมกันนะ รวมกันถวายคณะสงฆ์ที่มาร่วมงาน ถวายพระเด้อพระมาร่วมงาน ผู้บอกไม่ยังอีกจิตหอดได้ละ เนาะ
แม่นิตยานนทศรีมาถวายอาจารย์จอยในมา เพิ่นยังคิดนำอยู่มาแต่ดาเจ้าภาพ แม่นิตยามา
เราไม่ได้พูดคำที่ไม่เป็นมงคล ไม่ได้พูดเพ้อเจ้อ แต่เราพูดคำที่เป็นมงคล พูดความจริงพูดความสัตย์
อย่ารับ
ลักษณะอย่างนี้ว่าทางวาจา แล้วก็ทางวาจาก็บอกว่าถ้าเราพูดแล้วคำพูดเป็นสื่อความหมาย คนที่อยู่ข้างเราได้นำไปปฏิบัติเราก็ได้ส่งไปต่อ
แบตไกลหมดเลยนะ <laughs> เรียกมาหา <laughs> ครับครับ
แล้วก็คนเราพูดออกไปแล้ว มันก็เป็นประโยชน์ทั้งผู้รับ นี้ทางวาจาที่เราตานังอุปกัปปติ อิจจิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะละโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวั
เป็นความยินดี
เอารวมไหม
กำลังใจ
เออ
พระคุณเจ้าทั้งสามรูป แล้วก็ จะได้ป้อน ญาติโยม ผู้ที่มา ตามหลังผู้ที่มารุ่น มาตั้งศาลาเด้อ มา ก่อนฟังแขน นำพระคุณเจ้าเป็นผู้ได้รับ
ครับ
ให้ มา นี่ คณะสารพันมีจักคณะคณะสารพัน เอาตั้ง ตอนนี้ อยู่ บ้านหนองเอิญ อยู่หนึ่ง
นี่นะนี่นั่งให้นี่นั่ง
อยู่จังหวัดขอนแก่น ทั้งสามรูปสามองค์
17ครับ
สามรูปสามองค์นี่
โอ้
ก็
ที่สำรอง
เป็นพระ
อ๋อครับ
นิสิต เป็นพระนิสิต
เดี๋ยวบ่ต้องปิดเลยถ่ายยาวๆไปเลย
กำลังศึกษาอยู่
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาได้ครับ
กำลังเรียน เป็นพระนักศึกษา เพราะนั้นเฮาก็ มาให้ความ สนับสนุน
รับกับมือ ของแท้รับกับมือเลย
เราเรียนหาความรู้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ยุคสมัยใหม่ ทันสมัยพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ต้องมีความรู้ มี การศึกษา โดยเฉพาะ จังหวัดอุดรธานีของเฮา เจ้าคณะจังหวัดเพิ่น มีนโยบายว่า ผู้ที่ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดแต่ละวัด ต้องจบปริญญาตรี จบมาก่อน หรือว่าได้รับตำแหน่งแล้วเป็นเจ้าอาวาสแล้ว ก็ต้องมาเรียนให้จบถ้ายังบ่ทันได้จบ ให้มีความรู้ เพราะนั้นก็ มื้อนี้ เฮาก็ มาช่วยสนับสนุน จักสามรูปสามองค์นี่ล่ะ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระฐานะแล้ว ก็มีหน้าที่การงาน นอกจากการศึกษาเราเรียนแล้วก็มีหน้าที่การงาน
ไปแล้วไปแล้ว
ในคณะสงฆ์
แบตเหลือ15 ก้อนนี่15แบต
ซอย สนับสนุน
พอ
การงาน
ว่าแบบ 82ไงอัพไม่แล้ว
เจ้าคณะเพิ่นเปลี่ยน
เพื่อ
แบตให้อยู่
เพิ่นว่าให้เราว่าหนูว่าสบายว่า
เป็นค่าใช้จ่าย ต่าง
ถ่ายยาว
หายยาวๆไปเลยนะ
ๆค่าใช้จ่ายต่างๆ
เก็บไว้แล้วเพิ่นไปตัดเขา YouTube ตัดต่อ
ๆอันนี้มันสิกันเสียง
เอาคณะสารพันมาแล้วมาทั้งพี่ก็ได้นั่งทั้งหน้าไปเลยนะจังอวยหน้าไป
ตัดต่อเอาภาพ
เฮ้ยเอา
ทั้งเพิ่น
ให้เด็กน้อยไทยให้วันนี้บ่ทันได้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เด้อ
นั่งคู่กัน
รถ ป้ายทะเบียนขอไข่ขอไข่
มาจากรูปก่อนอุ้ยถ่ายให้ครูหน่อยเร็ว
เอียงล่ะเอียงล่ะคนนี้
แป๊บเดียว